มื้อนี้ทีมงานเกษตรมือทองของเฮา พามาเบิ่งสวนบักทันอยู่บ้านป่าไผ่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์พันธุ์ เป็นสามรสค่ะเป็นสามรสพันธุ์อันนี้ของพันธุ์หยังฮะพันธุ์สงวนทอง
สงวนทองครับ
สงวนทองพวงทองเนาะค่ะลักษณะของเขาเป็นหยังคือว่าสามรสสามรสมันก็จะมี รส เปรี้ยว รสหวานแล้วก็ออกฝาดๆนิดนึงลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง กรอบกรอบ อันนี้ขนาดยังไม่ให้เริ่มต้นนะเนี่ย หวานกรอบออกฝาดฝาด ถ้ามันเริ่มต้นแล้วก็ รสฝาดมันก็สิ ลดลงมาจักหน่อยเห็นบ่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเจ้าของสวนค่ะคุณจอยค่ะสวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
เป็นจังไดเนี่ยค่ะมื้อนี้เราจะโลคะ
มื้อนี้ ได้จักโลละได้ประมาณ100 โลนี่ล่ะคือ
อ๋อ100 โล
ผมก็เก็บ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ตกโลเท่าไหร่ค่ะตกเท่าไหร่
โล27 บาทค่ะ
โอ
หน้าสว้น
หน้าสวนหน้าสวน27 บาทเนาะ ค่ะถือว่าราคาค่อนข้างจะดีแม่นบ่คะ
ไข่ก็ปีกายอยู่ปีกายนี่ได้18 บาท
ค่ะ เนาะ ดูข้างเนาะเป็นในปุ๋ยยาเฮาใส่จากบริษัทใดค่ะ
ยูนิไลท์ค่ะ ยายูนิไลท์ปุ๋ยก็ยูนิไลท์
ค่ะ ค่ะใส่แล้วเป็นจังได
<laughs> แต่เดี๋ยวก็เป็นที่เห็นนี่ล่ะค่ะก็ลูกดก
ลูก
หน่วยใส
ลูกดก ลูกดกในใสแม่นบ่หวานแม่นบ่
แมน หวานกรอบ
อ่าอ่าอ่าอ่ะ
ที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีความกรอบเข้ามาล่ะ
อ๋อ อ๋อมีเพิ่มมีความกรอบของมาเนาะ
จ้ะที่เพิ่มเข้ามาปกติเขาจะว่ากรอบนะบักท่านทุ่มนี่
ค่ะ อ๋อไม่นานละเมื่อกี้ พี่บุ้ยแต่พี่ใส่ปากพี่กรอบเลยว่าต้องได้เคี่ยวได้ยำเลยบางหันแต่ค่าปากเลย
นั่นแหละ
<laughs> โอเคค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า